อ่า ฝายน้ำล้นก็ที่เหมืองในเจ้า เหมืองในเหมืองนอก น้ำล้นหมดเลย เนาะ คู่ปีเกยท่วมก็เจ้าท่วมทุกปีค่ะ แต่สองปีหลังนี่คือหนักมาก สองปีนี่ปีที่สองเนาะปีนี้ปีที่สองที่ท่วมถึงขนาดนี้ กูเสียมันก็จะบะเออบะเออมาถึงสักสองฟัง แต่ปีนี้มันเออขึ้นมาสองฟังเลยค่ะ ปีแล้วมันคือปุ๊ด แล้วมันก็ไป ไปเลยไปตั้งใต้เลยปีนี้คือเออเออถึง ล้นล้นไม่ไม่การเนี่ย ล้นสองจุดสามจุดสี่จุดห้าจุด ถ้ามันแบบล้นซ้ำห้าหน่อยนี่ <laughs> ฮะ อ๋อ เหมือนยาเคือนไปเลยเนาะ เหมือนแฟนเซนซี่นี่เป็นเขื่อนน่ะ ล้น ก็คือท่านเหมืองในว้าวนี่ก็คือเหมืองหน้าแม่ตาลเออเหมืองในกำในหน้าแม่ตาลกำ ฮะ ฮะ ไล่สดอยู่ ไล่สดเลยอันเนี้ยไม่ได้ถ่ายรูปนะ ไล่สดเลยนะเนี่ย นี่ค่ะนี่ก็จะแตกนี่ก็จะล้นตรงจุดนี้ ฮะโอ้ เขาเขาก็ถามมาบอกไปตัวกา เออเออ นั่นค่ะ ความเดือดร้อนไหมคะตา มีความเดือดร้อนไหมคะ มีความเดือดร้อนก็เจ้า
เดี๋ยวนอนกันเนี่ยนะ
คนถามว่าท่วมมากี่ปีแล้วเอ๊ะ
โห
สองปีนี้ปีที่สองแล้วเนาะท่วมขนาดนักเนาะ
ปีนี้มันท่วม เออปีที่สองละ
อืม
แล้วนี่บรรดานี่ไทยถ่ายลูกแล้วหมูอะ
อ่าบ่ต้องนี่ง่ายล่ะ
ฮะมาย่างไม่ได้อะ
บ่ ของน้องต้องย้ายไก่ขึ้นไปขอกบนปุ่นนะ
ย่าง
<laughs> พอขอกหลุมนี้ท่วมถึงหมดเลย
มันใหญ่มันใหญ่เลยอ่ะ
น่ากะ
มองทานแล้วมองรายงานเลยใจเลย
ยังไหลเชี่ยวกว่านี่แหมนะตีฮะนะ พอมันออกฮันเนาะ น้ำปลาไหลหลากกะเจ้าเจ้าน้ำปลาไหลหลากเนาะน้ำปลาดอยขุนตาล
เออ
เนาะ ดอยขุนตาล
พร้อมพร้อม
น้ำห้วยน้ำแม่ตาล
พร้อม ถามนั่งฉันคนเนี้ยนะ
อ่าโอเค
คนเนี่ยเย็บร้อนคนเนี่ยเย็บร้อนนั่งพร้อมนั่ง
อันนี้คือน้ำสาขานะเนี่ย
เออ
<laughs> อันนี้คือสาขาเขานะนี่คือถุงรับน้ำไปแล้วเยอะมากเลยนะ <laughs> ถ้ามีถุงรับน้ำนี่คือ ตุยเนาะ อันนี้ขนาดกระจายกระจายถุงออกไปแล้วนะจะกระจายกระจาย ฮะ มัน มันจำนี่คือทะเลเนาะทะเลอันดามัน อันนี้น้ำน้ำแตกมาจากน้ำสาขา ค่ะ น้ำไหลน้ำไหลออกมาจากโฮงอิฐโฮงมอน โฮงอิฐมอนพระเลี้ยงเจษดา อันนี้คือคลองหรือว่าถนนคะ ถนนหรือคลองคะเอ๊ะ ที่ไหนคะ ลำปางเจ้าหมู่สิบตำบลปงยางโคกอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางเออข้ามได้เจ้ากะ คอสะพานขาด ขาดไปเลยแม่ ขาดไปเลยจริงๆ จริงจริงจัง ว้าวยังมีตีให้เราเดินได้สักน้อยหนึ่งแหมสักชั่วโมง แหมชั่วโมงนี้มีตีแล้วเนอะ แหมสักชั่วโมงนี้เดินข้ามมาได้แล้วเนอะ คอสะพาน ทางไปไปเหี่ยวเจ้าอันนี้คือ สะพานไปเหี่ยวบ้านขวางแม่ตาลใต้เจ้า หน้าจุดจุดนี่คือ บ้านเลขที่หกสิบแปดทับหนึ่ง หมู่สิบตำบลปงยางโคกอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางเจ้า รายงานสถานการณ์ข่าวณบ้านเลขที่หกสิบแปดทับหนึ่งหมู่สิบตำบลปงยางโคกอำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางค่ะ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะให้กำลังใจด้วยค่ะ ถนนหน้าบ้านยุบไปแล้วค่ะ จุด รอด ก่อนรอบนี้ คืออย่างคะ